ก้องซด
พชร์มู ครับ
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
ครับผม พชร์มูนะครับ
ค่ะสดสดพี่พศเหมือนเดิมนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลย
ใช่ <coughs>
เราสองคนก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะไม่ไปไหนนะคะวันนี้เราก็มากันสองคนพี่พศแหมเมื่อวานนี้
นั่งเสร็จตอนนี้ไปตอนนี้ไม่ไปเดี๋ยวเบรกสองก็ต้องไป
ไปไหน
พาไปนี่ไงข้างนอกไง
อ่าวันนี้ก็ต้องพาไปกินหรือไปซดอีกก็ไม่รู้หรือไปไปมูก็ไม่รู้นะ
อืม เอาไม่รู้ได้ยังไงจัดรายการ แล้วไปไหนเนี่ยทำไมทีมงานไม่เคยบอกเลย
อ้าว ไปไหนไม่บอกกันเลย ไออีแม็กกี้ไม่บอกอ๋อไปร้าน
พาไปทานผัดไทย
ที่เป็นยายไง
ที่ยายแก่ๆผัดเองผัดมาเป็นแปดสิบปีแล้วแล้วก็ผัดเองขายเองทุกกระทะ
อ่า แล้วก็อร่อยด้วยนะ
อร่อยด้วยอยู่แถว
แถวแถว
แถววัดอิน
พี่พี่วัฒนิตอะแถวนั้นน่ะ
วัดอิน อินทราราม
ใช่ไหม
วัดอินอ่ะแถวแถวอะไรจำไม่ได้แล้ว
บางขุนพรหม
บ้านขุนพรมเออนะครับอ่ะแต่ก่อนไปบางขุนพรมเราไปนี่ก่อน
อ่ะ
ไปตามข่าวตามกระแสก่อน
นี่ข่าวเมื่อวานมันดังมากๆพี่พศได้อ่านหรือเปล่าได้ดูไหม
อื ม อ๋อ ได้ดูแต่ไม่ได้สนใจอะไรมากมาย
ทำไมอ่ะ
มันเลอะเทอะ
ข่าวเหรอ
เอ่อทั้งหลายอย่างมันเบื่อเบื่อ
คืออย่างนี้เมื่อวานนี้มีข่าวนะคะมีภาพขึ้นมาเกิดขึ้นเลยเป็นแฮชแท็กขึ้นมาเลยให้กับแบรนด์คุณแม่รีน่าจังนะคะเรื่องเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างนี้พี่พศหนูดูอยู่เมื่อวานนี้คือเขาเนี่ยกับเขาเป็นคุณแม่รีจังก็ถูกว่าจ้างไปไลฟ์สดขายโลชั่นหรือว่าเป็นโทนิกหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยทาจักแร้ใช่ไหมพี่พศแล้วก็ไลฟ์สดกันกับน้องน้องยุ่นน้องยุ่น
อ่า ใช่
ภูสนุใช่ไหมฮะแล้วก็ก็ไลฟ์สดกันอยู่แล้วแล้วกันอยู่ก็บอกว่าถ้าเกิดคนดูครบ ห้าพัน คนเนี่ยนะเขาจะดมจักแร้น้องภูสนุ
ใช่
คนมันก็ไปเรื่อยๆก็ไล่ไปถึง ห้าพัน คนเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าอ่ะจะดมจักแร้แล้วน้องยุ่นก็ตกใจบอกว่าจะให้ดมจริงๆเหรอใช่ไหมทีมงานก็บอกว่าให้แค่ยกแขนก็พอน้องยุ่นบอกอ่ะยกแขนแค่นั้นก็พอนะ
อ่า อืม
ก็ยกแขนแล้วแม่ลีน่าจังก็เลยเปิดแขนออกเปิดไอ้เปิดเสื้อยืดออกก็ดมจักแร้ น้องยุ่นภูสนะภูสนุ
อ่า ใช่
น้องยุ่นก็งง
เดี๋ยวก่อนพี่ก้าวเราต้องพูดก่อนว่าสาเหตุที่เรามาพูดเนี่ยเพราะว่าเราเราเป็นหน้าที่รายงานข่าวนะ
ดม เออ
เราไม่ได้ไปเสือกเรื่องของเขานะระวังเขาด่าเสือกนะ
เออ ใครด่า
เรามาพูดพูดเนี่ยเขาด่าว่าเราเสือกเรื่องของเขานะเราไม่ได้เสือกนะเราแค่รายงานข่าวตามที่มันเป็นข่าวออกมา
อ่าได้ได้เดี๋ยวเขาด่าเราเนาะ
เออเดี๋ยวข่าวว่าเราไปเสือกเรื่องของเขา
ใคร
ฮะ
แม่ลีน่าเหรอ
ไม่รู้แหละใครเนี่ยแหละเราไม่ได้เสือกนะเรารายงานข่าวตามที่เราเป็นหน้าที่ของเรา
อ่ะงั้นก็เลยไงค่ะทำหน้าที่
อืมนะถ้าไม่อยากเป็นข่าวก็อย่าทำตัวเป็นข่าวจบ
เอออาจจะแล้วปุ๊บเขาน้องยุ่นทุกก็หน้าอึ้งอึ้งอึ้งแด็กซ์นิดนึงอะพี่
อืม น่าเสียพูดภาษาชาวบ้านว่าน่าเสีย
หน้าเสีย เสร็จปุ๊บก็ดมเสร็จปุ๊บก็มีฉากไปไปขยุ้มหัวแบบเล่นละครขยุ้มหัวกันอะไรอย่างงี้งี้งี้
อืม ไปหยุมหัวน้อง
ขยุ้มหัวเออ
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนั้นก็มีแฮชแท็กพวกแฟนคลับน้องยุ่นก็บอกว่าเนี่ยเป็นการคุกคามทางเพศอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเขาเปิดแล้วดมเลยเนี่ยนะเป็นการคุกคามทางเพศของน้องของของผู้ของการคุกคามทางเพศกัน
อืม อืม
ทาง วาย Entertainment ที่ต้นสังกัดเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ส่งเสริมการเอ่อการคุกคามทางเพศนะ
ใช่ต้นสังกัดของยุทธบอกไม่ได้ส่งเสริม
อืม
แต่มันก็ พูดยากพี่ก้อง
นี่ไงนี่ไงดูสินี่ไง นี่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 
อื
เออเออ
ม
เออ พี่พชร์ว่าไง
ก้องจับจับหน้าฉันแคบๆหน่อยสิคนเดียวได้ไหม
อ่ะ close up หน้าพี่พชร์หน่อย
ไม่ใช่จับหน้า
นี่ไง close แล้วนี่ไง close ละว่าไง
ใส่หน้า
เพราะอะไรอ่ะ
เธอเรื่องแค่นี้ทำไมทำไมแบบเออมันก็ไม่เห็นแปลกเลยก็ดมจักรแร้ขนาดเขาตกคลองแสนแสบเขายังทำได้เลยดมจักรแร้มันจะเป็นเรื่องแปลกได้ยังไง
เออ
อ่าดูอดีตที่เขาเคยทำมาที่เขาแกล้งตกคลองแสนแสบไป
เออ
เขายังทำได้แล้วดมจักรแร้นี่มัน มันไปยากตรงไหน
พี่แต่ดมจักรแร้ออกทีวีเนี่ยมันมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ก็ฉันไม่อยากพูดคำคำหนึ่งคำโบราณที่เขาพูดไว้ไงสกุลสกุลอะไรฉันไม่อยากพูด
สกุลอะไร
อย่าพูดเลยมี
อ้าว
ลงท้ายด้วยสกุลสกุลนี่แหละ
พูดมาขนาดนี้สกุลสกุลเลยก็ไม่พูดให้เต็ม
ฮะ
อะไรอะสกุลอะไร
สกุลสกุลนา
จ้า คือก็เลยมีการเกิดขึ้นแล้วแต่เมื่อเช้านี่นะหลังจากนั้นก็มีการพูดคุยว่าคุณแม่เขาก็ไม่ได้จะคุกคามทางเพศ
เธอต้องย้ำอีกทีนะว่าเราไม่ได้เสือกนะเรางานเราเป็นหน้าที่ของเรารายงานข่าวนะ
อ่ะหนูก็ตามพี่พจน์น่ะ
เออพี่ก้องเป็นคนพูดนะฉันไม่ได้พูดมาว่าฉันเสือกฉันตบเลยนะ
ก็มันก็มันเป็นข่าวที่ต้องพูดกันทั้งเขาก็พูดกันมาตอนนี้
เออถ้าไม่อยากเป็นข่าวก็ทำตัวเฉยๆ
แล้วก็พูดตามข่าว เราก็ไม่ได้กล่าวไปยุ่งเรื่องเขานี่ เดี๋ยวหาว่าเราเลยไหม
อืม เสือก
เออเขามีคนต้องมาด่าพี่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีคนมาส่งมาด่าแต่ว่าเขาชอบพูดว่ามีคนชอบไปเสือกเรื่องของเขา
ถ้าไม่อยากให้ทำมันก็ทำไง
อยู่เฉยๆเขา
ใครเราหรือเขา หนูชักงงคือ
เพราะเราเป็นหน้าที่ของเราต้องรายงานข่าว
คือเราก็ต้องรายงานทุกวันอยู่แล้วอ่ะอันนี้
อืมอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนก็ล่าสุดเนี่ยหนุ่มหนุ่มยุ่นก็ถือกระเช้าไปขอโทษแม่ไปขอโทษแม่ดีแม่จังละ
สรุปว่าเออมันไม่น่าทำแค่นั้นจบ
เนี่ยก็ถือกระเช้าไปแล้วพี่
ใช่
ไปขอโทษแล้ว
มันไม่น่าทำนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างซ้ายนะ
เออ
ยุ่นนะไม่น่าทำ
ทำอะไร
<laughs> เอาขอเช้าไปขอโทษอ่ะ
เขาอาจจะรู้สึกว่า
เพราะ เพราะยุ่นไม่ได้ผิดอะไรนะ
ยุ่นผิดไหม
ไม่ผิดเซอยู่ๆไปดมจักรแล้เขาว่า
ตายแล้วสงสารน้องยุ่นจังเลยอ่ะนี่พรุ่งนี้หนูจะเจอเขาที่งานหนูนะเนี่ย
อืม ก็บอกน้องยุ่นเอาไปเอาส้มมาให้พี่กินไป
<laughs>
ไม่ไม่ต้องขอโทษหรอกเขาชอบ
อ่ะ มา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถามเขาพรุ่งนี้หนูจะเจอเขาที่งานของมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็ก
ไม่ไม่เดี๋ยวคนอีกคนหนึ่งอ่ะเขาชอบเพราะว่าเป็นข่าว
ใคร
โอ้ย
อ่ะ
มาเบรกซะดีกว่าไปเซ็นทรัลดีกว่า
มานี่ดีกว่า มา เซ็นทรัลวิลเลจอภิวัฒน์อ่านบ้าง
อ่ะไปเซ็นทรัลวิลเลจฉลองครบรอบสามปีนะครับ Happy Shop Day นะครับมีข่าวดีมาให้ขาช็อปกันได้เฮกันเพราะเซ็นทรัลวิลเลจนะครับและชูรี่เอาท์เลทนะครับ
อืม
จัดโปรโมชั่นพิเศษจัดหนักฉลองครบรอบสามปีเต็มนะครับอยู่แถวๆ สุวรรณภูมินะครับ
ค่ะ
ด้วยการขนกองทัพแบรนด์ระดับโลกมามอบส่วนลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนลด on top ลดเพิ่มยิ่งกว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมรวมกันเป็น Luxury House ตัวจริงแห่งแรกของไทย
เขามีสามต่อพี่พศขา
จ้ะ
ต่อหนึ่งนะคะลุ้นรางวัล lucky draw กว่าสามร้อยดอ
อ่า
นะคะต่อที่สองค่ะ
สามร้อยรางวัลไม่ใช่สามร้อยดอ
สามร้อยรางวัลใช่ค่ะช็อปที่ต่อที่สองค่ะช็อปครบตามที่กำหนดรับไปเลย gift voucher ค่ะ
อ่า
ต่อที่สามค่ะรับเครดิตเงินคืนสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และพิเศษค่ะพลาดไม่ได้กับกิจกรรม Anniversary Celebration Fun Fair
จะมีกิจกรรมแบบ Luxury มากมายติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Central Village นะครับอ่าช่วงหน้า
พี่พศพรุ่งนั้นไปไหน
ช่วงหน้าเราไปหาผัดไทยยายแถมมา
และช่วงสุดท้ายล่ะช่วงสาม
ช่วงสุดท้ายเรามี อาจารย์อะไรมานะ
อาจารย์นิ่มพูดก่อนนะคะ
อาจารย์นิ่ม
ไม่ดูไม่ได้จะได้รู้ว่าไหว้เจ้าที่ยังไงถึงจะรวย
อ่า เบรกครับเราไม่ได้เสือกเรื่องใครนะ
เบรก เออโอเค ก้องซด
พชร์มู
วันนี้รู้สึกเดินมาเส้นทางเดิมแล้วครับพี่พศขา
ใช่แถวแถว
อยู่แถววัดอินทร์อยู่แล้วนะคะ
ใช่ตอนนี้เขาเรียกอะไรถนนอะไรนะถนนวิสุทธิกษัตริย์
วิสุทธิกษัตริย์ นะพี่พศตอนนี้เราอยู่ในช่วงของกล้องพาซดค่ะ
ใช่ก็พอสมพอดีเราเราเห็นในคลิปคลิปหนึ่งที่บอกว่าผัดไทยเจ้านี้อร่อยมากเป็นผัดไทยของคุณยายแถมนะครับทำมาตั้งแต่ประมาณห้าสิบปีที่แล้ว
อ่า ซึ่งพี่ ซึ่งพี่พชร์อานนท์เป็นคนน่ารักมากเห็นแล้วก็อยากจะมาอุดหนุนก็เลยมาร้านนี้เลย
ใช่ มามา ทำเบื้องหลังคุณยายเพราะคุณยายเป็นคนผัดเองผัดมาตั้งนานแล้ว
เมื่อก่อนคุณยายอยู่โบเบ้นะ
ใช่
แล้วก็ย้ายมาผัดที่นี่แทน
ใช่เพราะว่าเออนี่
อ่ะป่ะ คุณยายคุณยายคุณยายสวัสดีค่ะ
เนี่ย คุณยายสวัสดีครับอืม
โอ้ยคุณยาย
เชิญเลยค่ะ
คุณยายแถมนะคะคุณยายแถม คุณยายแถมสวัสดีค่ะ
คุณยายแถมผัดไทย
ทานเลยทานเลย
นี่มาแล้วผัดไทยได้เลยนี่คุณพี่ชื่อ
ได้เลย ตั้งใจตั้งใจจะเลี้ยง
โอ้ตั้งใจจะเลี้ยงด้วยคุณยายบอก
ตั้งใจคุณยายตั้งใจทำให้
อันนี้เป็นผัดไทยเลยคะ
ไข่กุ้งค่ะ
ผัดไทยกุ้ง
ผัดไทยกุ้ง
คุณยายยังอยู่นี่นานอย่างคุณแม่คุณพี่
ตรงนี้ห้าปีกว่า
ห้าปีกว่าแล้ว
คุณยายทำผัดไทยแบบดั้งเดิมเลยนะพี่ก้อง
เออแบบดั้งเดิมมากๆเลย
เออทีนี้จานเท่าไหร่คุณยาย
เขาไล่ เดี๋ยวนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทโอเค
เจ็ดสิบเนี่ยเวลาทำอะไรต้องไข่เป็ดไข่เป็ดจะทำให้อาหารอร่อย
นี่
ไข่เป็ด
คุณยายทำเองทุกจานเลยเหรอ ทุกเองทุกอย่างหมดเลยไม่เหนื่อยเหรอคุณยายไม่เหนื่อยเหรอ
งานวัดงานอะไรคุณยายขับคนเดียว
คุณยายไปหมด
เออคุณยาย
งานวัดงานอะไร นอกจากมีผัดไทยแล้วมีอะไรอีกข้าวผัด
คั่วไก่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก
อ๋ออื่ ม
ข้าวผัดแบบโบราณใส่แครอทใส่คะน้าใส่มะเขือ
เออ
โอ้ยอันนี้น่าชิม
ก็แบบโบราณด้วยแบบใส่แครอทใส่คะน้าใส่หมดเลย
อืม
คุณยายแล้วคุณยายมีมูเตลูไหมร้านน่ะอยู่มาตั้งหลายสิบปีเนี่ยมีไหว้พงไหว้พระไหมคุณยาย
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอยู่ทุก
ไม่ได้ ไม่ได้ทำบุญวัดอินทร์
วิ อ๋อทำบุญวัดอิน
วัดสะเกต วัดเบญจา
วัดจะ
วัดโคกหม
เห็นว่า
นี
ู
วัดที่เราไป่มาแล้วทั้งนั้นเลยคุณยายแบบไม่ไม่มีมูอะไรแต่คุณยายใช้ฝีมือล้วนๆ
เออ อ่า
ใช่ฝีมือใช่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 
ห้าสิบปีใครอยู่ใครอยากทานแถวนี้มาได้เลยนะ
นี่
ชูรสไม่มี
หอมมากเลยน่าทานม่ากๆคุณยายหนูนั่งกินเลยได้ไหมเนี่ย
ใช
ได้เลยก็
คุณ
ชูรสไม่ใส่ด้วยนะคุณยายบอก
ตั้งใจจะเลี้ยง
คุณยายแล้วคุณยายผัดอย่างนี้มากี่ปีแล้วห้าสิบเหรอ
ตั้งแต่ห่อละหกสลึงอะกี่ปี
แล้วคุณยายตอนตอนห่อตอนนั้นอายุเท่าไหร่เด็กๆอะสิ เป็นสาววัยรุ่นนะสิ
ยี่สิบสาม
ยี่สิบกว่าแล้วคุณนี้ตอนนี้คุณยายเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสาม แปดสิบแปด
โอ
โอ
ค่ะ
้ย้ เท่าคุณแม่คนเลย
แปดสิบแปดนะนี่อะไรมาอุดหนุนกันเลยนะคะจานละเจ็ดสิบบาทเดี๋ยวนั่งกินกันเลยดีไหมพศ
ทาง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 ไลน์แมนก็ได้
อ่า
ทางแก๊ปก็ได้
อยากเลี้ยง อยากเลี้ยงเนี่ย
อ่าคุณยายอยากเลี้ยง
ตายคุณยายอยากเลี้ยงด้วยดูสินี่ลูกสาวเหรอคะ ชื่อชื่ออะไรครับพี่
ค่ะ
ชื่อเล็กอ๋อชื่อเล็ก
อ่า
อ่ะพ่อจะกินก่อนไหม
นี่อ่ะอันนี้
อ่ะมา ว่าเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างผัดไทย
เป็นผัดไทยรสรสผัดไทยโบราณแล้วเป็นผัดไทยที่แห้งอ่ะไม่เปียกน้ำเยอะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ใส่น้ำเยอะแห้งแห้ง ดูเป็นแบบผัดไทยเหมือนแบบ ที่แบบใส่กระทงขายสมัยเก่าอ่ะ
อืมอร่อยเนาะ อร่อยเจ็ดสิบบาทไม่แพงคุณยายคะคั่วไก่กี่บาทคะ อะอะอะ พี่บอสคั่วไก่สี่สิบห้าบาทเองข้าวผัดโบราณเหรอคะ สี่สิบห้าเองพี่พศดูสิ
ทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะ เหรอครับ
อืม ราคาสมเหตุสมผลมากๆ
ใครอยากมาทานก็มาได้นะร้านครับผัดไทยคุณยายแถมถนนวิสุทธิกษัตริย์
เออหาใน Google ผัดไทยยายแถม ไม่แต่ผงชูรสเนี่ยดูไก่มันชิ้นแล้วไก่พี่พศสี่สิบห้าบาทไก่ชิ้นใหญ่มากเนี่ย
อร่อยจนต้องกราบค่ะ <coughs> ป้าพี่ก้องเดี๋ยวเราไปมอบป้ายภาพมงคลให้กับ
ไป
คุณยายแถมกันดีกว่าขอกินอีกสักคำหนึ่ง
เอาเลย
วางตะเกียบไม่ลงจริงๆ วันนี้เรามีป้าย เป็นภาพมงคลนะครับจากรายการก้องซดพชร์มูนะครับ
อ่า
มามอบให้คุณยายแถมด้วย
ขอบคุณคุณยายนะคะ
ครับ ถ้าใครอยากทานผัดไทยหรือเอ่อก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อร่อยอร่อยฝีมือห้าสิบปีมา
ข้าวผัดโบราณด้วยเออ
ใช่ ฝีมือที่ผ่านมาแล้วถึงห้าสิบปีนะจากคุณยายแถมก็มาได้เลยแถว เอ่อถนนวิสุทธิกษัตริย์นะครับตรงข้ามกับวัดอินทร์นะฮะก็มาอุดหนุนคุณยายได้
เออ
เพราะคุณยายผัดเองกับมือเลยทุกจานที่มาทานกันสำหรับใครที่มาไม่ได้ก็โทรศัพท์มาสั่ง
อ่า สั่งได้
โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด
ศูนย์แปดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งสี่หกเก้าหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์แปด
หนึ่ง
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 เจ็ดหนึ่งสี่หกเก้าหนึ่งห้า
เจ็ด อ่า
อ่านะครับ ก็ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้โทรมาอุดหนุนคุณยายแถมกันหน่อย เพราะว่า
เปิดเปิดทุกวันไหม
คุณ
ทุกวันจะไม่เคย
เปิดทุกวัน
ทุก
หยุด
เลยไม่เคยหยุดเลย
วันไม่มันอยู่หรอก คุณยายอายุแปดสิบแปดแล้วแต่ก็ยังขยันทำมาหากิน
อ่า
เพราะว่าคุณยายรักในการทำอาหารนะ ก็มาอุดหนุนคุณยายกันเยอะๆ วันนี้ต้องขอบคุณคุณยายแถมมากนะครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
ครับผมอร่อยจริงๆ
อ่าเลิศค่ะ ก้องซด
พชร์มู
มันต้องเครียดมาก
อ่า
อ้าววันนี้ค่ะพี่พศขา
ครับพี่ก้อง
เราอยู่กับใครครับพี่พศรู้ไหม
ฮะ
อาจารย์นิ่มค่ะ
อาจารย์นิ่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม
เป็นต้นฉบับที่หนูเชิญมาพี่พศในวันนี้เป็นต้นฉบับของการไหว้เจ้าที่นะคะกลางบ้านเพื่อเปิดรับทรัพย์นะคะเราก็ต้องบอกช่วงนี้เนี่ยหาคิวยากมากคิวแน่นถึงปลายตุลาแล้วค่ะ
เหรอ
อ่ะ
โอ้ตายแล้ว
อาจารย์นิ่มค่ะก็ถามไปหนึ่งความเป็นมาก่อนทำไมเราต้องไหว้ ไหว้เจ้าที่กลางบ้าน
คือหลายคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไหว้ศาลพระภูมิไหว้ตี่จูเอี๊ยะใช่ไหมคะเอ่อจริงๆศาลพระภูมิกับตี่จูเอี๊ยะเนี่ยคือเทวดา
อืม อืมอืม
เหมือนเวลาที่เราต้องบวงสรวงศาลเชิญ มีพราหมณ์มาเชิญท่านเพื่อมาเอ่ออยู่ในศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่เราไหว้เนี่ยคือเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของบ้านเจ้าของเรือน
อ๋อไม่ใช่
ซึ่งอยู่มาก่อนที่เราจะสร้างบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตี่จูเอียะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ที่แบบไหว้ที่เป็นอะไรนั่นคือเทวดา
ใช่ค่ะ อันนี้คือที่อยู่กับเราเลย
อ๋อ
เราก็ไหว้เขาแล้วก็อยู่กันแบบ partner
อืม
อ่า เราไหว้เขาเราดูแลเขาเขามีกำลัง
อยู่ร่วมกับเขาไงพี่ก้อง
เขาก็มาดูแลเรา
อ
อืม
อ่าเหมือนเวลาเราต่อเติมบ้าน
ื ม
สังเกตว่าบางบ้านเนี่ยทำไมไม่เสร็จสักที ช่างหนีบ้าง มีปัญหาบ้าง บางทีเราไม่ได้บอกกล่าวอะไรอย่างเงี้ย ไปไปทุบไปรื้อตรงจุดเขาพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพิธีพิธีการไหว้เจ้าที่กลางบ้านนี่มีมานานยังพี่พี่นิ่ม
ก็มีส่วน เอ่อ จริงๆนี่เป็นต้นฉบับของศาลนี้ ก็ประมาณปีที่สิบแล้วค่ะ
อืม แล้วพี่ไปค้นเจอได้ยังไง
จริงๆมันมาเองบอกไม่ถูกเหมือนกัน เพราะว่า เอ่อ อย่างของนิ่มเนี่ยนิ่มจะดูดวงด้วยจิตสัมผัส
โอ้
นะคะ เหมือนบอกบ้านเลขที่มานิ่มก็จะดูนะคะ แล้วก็ไหว้เจ้าที่กลางบ้าน
อืม
นะคะ ของนิ่มคือตอนอายุสิบเก้าเนี่ย เป็นกรวยไตอักเสบ แล้วก็เหมือนเสียไปสองสามนาทีอะไรเงี้ย
อืม
แต่ไม่ได้ไปนรกสวรรค์อะไรนะ
เออ
ก็คือกลับบ้าน
เออ เออ
กลับบ้านแล้วก็แบบสักพักได้ยินเสียงเหมือนแม่เรียก
เออ
อ่า พอฟื้นมาก็แม่อยู่ข้างเตียงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เริ่มสัมผัสได้ เริ่มมีสารนี้เข้ามา แล้วพอไหว้เวลาเราไปไหว้บ้านลูกค้าเนี่ย เราก็จะบอกเขาได้ว่าเจ้าที่ผู้หญิงผู้ชาย เจ้าที่อยู่ตรงไหน
อย่างบ้านพี่พศเนี่ยเมื่อกี้บอกบ้านเลขที่แล้วแต่ไม่บอกนะ
อ่าฮะ
อืม
บ้านพี่พศนี่เจ้าที่ผู้ชายผู้หญิง
เจ้าที่ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายแก่
จริงไหมพี่พศ
อืมใช่
เออ แล้วบ้านเนี้ยคัดคนเก่งมาก
ทำไมอ่ะ
ใช่
ใครไม่ดีก็คือมาได้ครั้งสองครั้งก็คือรู้เรื่องเลยใช่
ไม่ให้เข้า
จะเกิดเหตุ
คือเมื่อกี้เนี่ยคุยพี่พศเนี่ยก่อนเข้าในการเนี่ยแค่บอกบ้านเลขที่อาจารย์นิ่มบอกงี้เลย
ใช
ใช่
่
อืมแล้วบอกเจ้าที่บ้านพศดุด้วยใช่ไหม
ดุ แล้ว แล้ว แล้วบ้าน บ้าน บ้านพี่พศเองเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เวลาคนที่มาแล้วเพื่อมาหาผลประโยชน์นะ
อืม
พี่จะมีอะไรสักอย่างที่บอกพี่เลย ติ้ง รู้เลย
จริงเหรอ
ใช่
แต่พี่พศเป็นคนชอบให้
พี่พศ
ให้โอกาสคน พอสุดท้ายแล้วเขาก็มาแทงข้างหลังอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ผมมีเซนส์พี่ก้อง
อย่างยกตัวอย่างยังไงพี่พศเล่าสิ
ใช่
ฮะ
ยกตัวอย่างสิ
ยกตัวอย่างเรารู้ว่าคนที่เข้ามาในบ้านเราเนี่ยเขาคิดอะไรเหมือนมีใครมาบอกอ่ะพี่ก้องว่าไอ้นี้ไม่ดีไม่ดีอย่าไปให้มันมา
ใช่
อืม
แต่เจ้าที่บ้านพดแรงเพราะว่าพดเคยเคยถามถามแบบสินแสคนหนึ่งอ่ะเขาก็บอกว่าจะขายบ้านดีไหมเขาบอกขายไม่ได้หรอกเจ้าที่ไม่ให้ขาย
อืม อืม
ใช่เจ้าที่ไม่ยอม
จริงไหมพี่นิ่ม
อืมเจ้าที่ไม่
ใช่
พี่นิ่มก็พูดเมื่อกี้ตรงกันเป๊ะเลยนะคะ
ยอม
เจ้าที่ไม่ยอม
พี่นิ่มขาไหว้เจ้าที่กลางบ้านเนี่ยสามารถไหว้เองได้ไหม
อืม
ไหว้เองได้ค่ะ นี่จะมีทำ YouTube ไปให้เลย
เออ
พิมพ์คำว่าไหว้เจ้าที่กลางบ้านวงเล็บฉบับเต็ม
เออ
จะบอกตั้งแต่เตรียมของไหว้ยังไงกล่าวยังไงไหว้เสร็จเอาของไปไหนน้ำเทยังไง
อ่ะ
อืม
บอกให้หมดสำหรับคนที่แบบว่าไม่ ไม่ได้ ไม่สามารถเชิญอาจารย์นิ่มไปไหว้ได้เนี่ย
อืม
ก็ไหว้เองได้ทำเองได้
อืม
ไหว้เองก็อังคารเที่ยงกับเสาร์เที่ยง
แล้วถ้าเขาสนใจอาจารย์นิ่มไปใ
อ๋อ
ก็ติดต่อที่เพจได้เลยค่ะ
ห้ไหว้อ่ะ
อาจารย์นิ่มเทวจิตสิทธิ์ปู่ได้เลย
อืมที่เพจอาจารย์เลยเนาะ
อืมยังไงดูเฟซบุ๊ก ขึ้นหน่อย
ใช่ค่ะ เนี่ยของก็เตรียมแค่นี้ค่ะ
อืม
อาจารย์ตอบทุกคนไหม
ผ้าขาว ค่ะ
อาจารย์ตอบทุกคนใช่ไหม
ตอบทุกคนและตอบเองด้วยค่ะ
โอ้นี่ไง ไอจี
อืม
หรือว่าเป็นเพจเฟซบุ๊กพี่พศพี่พศต้องไหว้วันไหนนะอังคาร
ใช่ ถ้าไหว้เองเนี่ยอังคารเที่ยงกับเสาร์เที่ยงเท่านั้น
ถ้าอาจารย์นิ่มไปอ่ะ
ตอนไหนก็ได้
เนี่ยใครสนใจติดต่อไปได้เลยอาจารย์ผมถามเลขที่นี่เลขที่ออฟฟิศห้าสองห้าศูนย์ทับหนึ่งสามแปดเป็นยังไง
โอ้
เจ้าที่ผู้ชายอีกเหมือนกัน
เหรอ
และที่เนี่ยเวลาของเสียของพังจะไม่เคยเสียอย่างเดียวเลยจะต้อง
อ๋อพี่พี่
double ตลอด พออันนี้เสียอันนี้ก็จะเสีย แล้วพี่พจน์นะอยู่ที่ไหนไฟพังตลอดเลย
ใช่ไฟพังตลอด
จริงเหรอ
เออ เนี่ยไฟเสียแต่ที่เนี่ยจะเป็นเรื่องของเงินหมุนค่อนข้างดี
อืม อ่าที่นี่เงินดี
อ่า เงินหมุนแต่ของพี่พจน์ก็เงินรั่วง่ายเหมือนกันทุกที่เลย
ใช่ใช่พี่ก้องที่นี่เงินดี
แล้วที่เนี่ยจะ
จริงเหรอ
เห็นไหมท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้จริงเลยนะอันนี้เพิ่งรู้จักกับคุณ
ต้องมีเรื่องของปากเสียง
อืม
นิ่มนะไม่ใช่ว่ารู้จักนานแล้วหมอนิ่มเนี่ยเพิ่งรู้จัก
เดี๋ยวนี้การันตีนะคะ
บอกเลขที่บ้านปุ๊บรู้เลยว่าเป็นยังไงแล้วก็ตรงด้วย
ตรงมากๆอันนี้ไม่มีการโกหกครับเพราะเพิ่งเจอกันเมื่อกี้จริงๆเพิ่งเคยเจอหน้ากัน่เองพี่อาจารย์นิ่มหนูถามหน่อยแล้วมีวันไหนไหมที่ห้ามไหว้หรือเดือนไหนไม่ห้ามไหว้มีไหม
ตรงเลย ใช
จะมีเดือนที่ห้ามไหว้เองค่ะ ก็คือเดือนตุลากับเดือนเมษา
เพราะอะไร
เมษาจะเป็นเดือนร้อนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเดือนที่จะคนส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์เรื่องของแบบ หลาย ๆ อย่างก็จะไม่ค่อยให้ไหว้เองเพราะจะไหว้ไม่ถึง
ตุลาล่ะ
ตุลาเป็นเดือนสัมภเวสี เช่นทางภาคใต้จะมีเรื่องของศาสตร์เดือนสิบ จะเป็นเดือนที่บรรพบุรุษเนี่ยเอ่อลงมารับบุญที่เราทำแล้วก็จะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับกินเจ
อืม
ก็จะเป็นช่วงเทวดาเหมือนกัน
อ๋อใช่
เพราะฉะนั้นเวลาไหว้เนี่ยเอ่อที่ไม่มีเหมือนเราอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ถึงผีหรือว่าถึงเจ้าที่หรือถึงเทวดา
ก็เลยห้ามไหว้เอง
ก็เลยห้ามไหว้เอง
นั้นของเราของพจน์ต้องไม่ตุลาแล้วต้องเอากันยานี่แหละรัดคิวมาเลยหมอนิ่ม
ร้อนใจมาก
อันนี้จริงๆนะพอคุยกับหมอนิ่มแล้วรู้สึกว่ามันใช่แบบว่าตรงอ่ะแล้วหน้าบ้านไฟเสียเสียอยู่นั่นแหละซ่อมแล้วก็เสียซ่อมแล้วก็เสีย
อาจารย์หนูถามหน่อย
อืม
แล้วเวลาไหว้เนี่ยมีวันไหนห้ามไหว้ไหมวัน
เอ่อจริง ๆ ให้ไหว้แค่อังคารเที่ยงกับเสาร์เที่ยงถ้าไหว้เองนะ
ถ้าไหว้เอง
ค่ะแต่ถ้าเป็นนิ่มก็เชิญได้เลย
ของที่เตรียมมีอยู่ มีข้างหน้าเราอยู่นี้
อืม
ก็ผลไม้เก้าอย่างจริง
ซื้อเอง
ๆ ดาวเรืองใช้แค่เก้าดอก หรือถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆก็เป็นพวงมาลัยแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อ้าว อืม
นี่แหละเปิดบ้านรับทรัพย์
ได้เลยอ่ะ
จับมือเลยหมอนิ่มเสาร์นี้บ้านผมไม่ต้องบอกนะว่าอยู่ตรงไหน <laughs> แต่ถ้าใครสนใจหมอนิ่มนะนี่เข้าไปเลยที่นี่
คือ ที่เพจนี้
ไอ จี นี่
ดิฉันบอกก่อนเลยว่าดาราดังๆนะคะแล้วก็ผู้จัดใหญ่ๆไหว้กับหมอนิ่มทุกคน
อืม ใช่ อืม
บอกก่อนเลยนี่พี่นิ่มหนูถามหน่อยอาจารย์นิ่มอย่างเราไหว้แล้วจะช่วยทำให้เราเนี่ยมีอะไรมากขึ้น
เราเป็นการขอขมา เหมือนที่นิ่มบอกว่าบางทีเราไปรบกวนเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
บางคนอาจจะ
อืม
ใช่
แบบอ่ะก็บ้านเราเป็นคนซื้อใช่ค่ะแต่เขาอะอยู่มาตั้งแต่เรายังไม่สร้างบ้านเลย
อืม เขาอยู่ก่อนเราพี่ก้อง
ก็เลยให้อยู่กันแบบ
อืม
บางทีไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราต้องเชื่อบางครั้งอ่ะ
partner เนาะ ส่งผลมากนะใช่
อืม
บางครั้งถ้าเราไม่เชื่อบางทีมันมันแสดงออกมาแสดงออกมาให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นการไหว้เปิดทางค่ะ
ใช
เป็นการไหว้เปิดทางรับทรัพย์
่
อย่างของพี่พจน์เนี้ยติดขัดตลอดเนี่ย
อ่าอันนี้เราก็ต้องไปขอขมาแล้วก็
ถ้าไปไหว้เนี่ย
ขอขมาบางทีพจน์
ขอเปิดทาง
ต้องไปกี่แห่ง
ทำอะไรผิด
เอ่อจริงๆของพี่มดต้องไหว้ทั้งออฟฟิศแล้วก็ที่บ้าน
ใช่
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเป็นเจ้าของกิจการจะเริ่มต้นจากบ้านก่อน เพราะบ้านเนี่ยเป็นที่ที่เราเนี่ยนอน
อืม
ออกไปทำงานสุดท้ายก็ต้องกลับบ้าน
ใช่
เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นต้องทำให้บ้านดีก่อน แล้วถึงจะไปไหว้ออฟฟิศ
ใช่
โอ้โหนี่เวลาหมดแล้วพี่นิ่มไม่พอเลยเขาน่าเชิญมาใหม่อีกนะ
อ่ะ เออวันหลังมา
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวต่อภาคสองเลย
ใหม่
ได้เลย
อ่ะท่านผู้ชมอย่าลืมนะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่พี่พจน์เชื่อ
เออ <laughs> ต้องก็เชื่อไม่เชื่อไม่เชิญมาติดต่ออาจารย์นิ่มได้เลยทาง
ใช่
Facebook อาจารย์นิ่มนะคะเทวจิตสิทธิ์ปูหรือ ไอ จี นะคะก็เป็นนิ่ม
สิทธิ์ปูหรือสิทธิ์ปู
ศิษย์ปู่ค่ะ
สิทธิ์ปู
สิทธิ์ปู
ไอจีคือนิ่ม underscore สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งหกนะคะ
เพราะว่าเป็นยานบรมครูของปู่ ค่ะ
อ่า
อ่ะอย่างนี้อาจารย์นิ่มต้องบอกเบอร์ได้ถูกไหม
อ่ะเข้าไปทักทายกันได้เลย
เอ่อ
บอกเบอร์
ติดต่อมาทางเพจดีกว่าเพราะนิ่มตอบเอง
ทางเพจดีกว่า
อืมนะอ่ะโอเค
ดีกว่านะคะอ่ะ ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยอาจารย์
อาจารย์ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันนะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากรายการจบเราจะไหว้กันต่อที่นี่ต่อนะคะ
ใช่แล้วเราก็ต้องบอกขอบคุณทางทางบ้านด้วยที่ติดตามชมรายการเราทุกวันนะครับเที่ยงครึ่ง
ค่ะ ถึงบ่ายโมง
ถึงบ่ายโมงนะครับวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนเพราะว่าเวลามันหมดหมดเวลาจริงๆนะ
เดี๋ยวมาใหม่นะ
ได้เลย
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ ใครด่าเราว่าเสือกพี่พศ